ใครอยากเคลียร์ใจกับคุณเหลือเกินขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Devil พลังงานของคนราศีมังกร หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดินคนธาตุน้ำคนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ มีความสุขกับตัวเองอยู่ได้เองไปไหนได้เองนะคะ เป็นคนที่ มูฟออน ได้ไว มองโลกในแง่ดี มีกำลังใจให้กับตัวเอง น่าจะมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ คนที่คุณยังคงรู้สึก ผูกพันกับเขาอยู่ตัดใจจากเขาไม่ได้ แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกลังเลไม่แน่ใจ เจ็ดถ้วยนะคะ มีความฟุ้งซ่าน มีความคิด มีแผนการที่อยู่ในใจแต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้ แต่ก็อยากตัดสินใจมากๆแล้วนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่อยากเคลียร์ใจกับคุณกันก่อน เขาจะเป็นใครนะคะ ใครอยากเคลียร์ใจกับคุณมากๆในตอนนี้ ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ แล้วก็ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา อาจจะเป็นคนบ้างานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ปากแข็งไม่ยอมรับความเป็นจริง ไม่ยอมรับความผิด ไม่ยอมรับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองนะคะ มีเรื่องที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมองต่างมุมนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่รักใครรักจริง รักมั่นคงด้วย แต่ไม่กล้าพูด ไม่กล้ายอมรับในความรักที่มี จริงๆนะคะ อาจจะแบบ ปากแข็ง กลัวเสียหน้ากลัวเสียฟอร์มด้วยนะคะ แต่ลึกๆในใจก็คือรักมากๆนะคะ เป็นคนที่หากว่ามีปัญหามีอุปสรรคมีความไม่เข้าใจกัน มีเวลาให้คุณน้อย ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ ไม่ค่อยได้มีเวลาใส่ใจหรือว่าดูแลคุณนั่นเองนะคะ เวลาส่วนใหญ่หรือว่าชีวิตของเขาที่ขึ้นมาหน้าไพ่น่าจะ ทุ่มไปกับหน้าที่การงานนะคะ บ้างานเนาะ แล้วก็เป็นคนปากแข็งไม่ค่อยยอมรับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง รักมากห่วงใยมากสำคัญมาก แต่ว่าไม่ได้เอ่ยไม่ได้บอกออกมา ติดตามเฝ้าดูเฝ้าคอย แอบมองแอบส่องตลอดเวลา แต่ว่าไม่ไม่บอกให้รู้ ไม่พูดให้รู้ ไม่แสดงออกให้รู้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาอยากเคลียร์ใจอะไรกับคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ปากแข็งแล้วไม่ค่อยพูด พลังงานของคุณก็ไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่ในในความปากแข็งของเขาทั้งๆที่ก็รักอยู่ จริงๆตอนนี้นะคะไม่ได้ตัดใจจากเขาแต่ว่าเหมือนอยากดัดนิสัยความปากแข็งของเขามากกว่าก็เลยทำเป็นเหมือนนิ่งๆเงียบๆหรือว่าใช้ชีวิตตามลำพังไปไหนเองทำอะไรเองออกเที่ยวหรือว่าใช้ชีวิตกับเพื่อนกับคนรอบตัวคนใกล้ตัวมากกว่าที่จะให้เวลากับเขา เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็อาจจะบ้างานแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ คุณก็เลยเหมือนกับหักดิบเขาหรือว่าประชดเขาหรือว่าทำตามเขาบ้างแค่นั้น เพื่อที่จะดัดนิสัยเขาหรือว่าให้เขาได้รับรู้บ้างว่าเมื่อคนรักไม่มีเวลาให้กัน อีกคนจะรู้สึกยังไงนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาอยากเคลียร์ใจอะไรกับคุณนะคะ แฮงแมนนะคะ ตัดใจจากคุณไม่ได้ ความคลาคาซังความไม่เข้าใจกันในตอนนี้นะคะ พูดคุยเปิดใจกันด้วยเหตุผล เอาความรู้สึกที่แท้จริงมาพูดมาคุยกันนะคะ แก้ไขปัญหาในความไม่เข้าใจนะคะ เจ็ดไม้ตรงนี้เอาไม้ชี้หน้ากันนะคะ ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง หกไม้ตรงนี้ก็คือหาทางออก ทางออกที่ดีที่มีความสุข ทางสว่างด้วยนะคะ ที่จะยอมรับกันได้ทั้งคู่ แล้วก็ไม่ปกปิดไม่ซ่อนเร้นในความรู้สึกแท้จริงที่รู้สึกต่อกันนะคะ สิบดาบนะคะ ต่างคนต่างเก็บก็ต่างคนต่างเสียใจ ความลับหรือว่าสิ่งที่เก็บไว้ก็ต่างเป็นมีดที่ทิ่มแทงกันและกันทิ่มแทงความรู้สึกของกันและกันนั่นเองนะคะ สามไม้นะคะ มองไปหาอนาคตนะคะ อนาคตที่อยากให้เป็น หากว่าอยากให้มีกันและกัน ก็เปิดใจพูดคุยกันนะคะ หาทางออกร่วมกัน ไม่ปกปิด ไม่ซ่อนเร้น ไม่ปากแข็ง ลดทิฐิ ลดอีโก้ แล้วก็เปิดใจคุยกันนะคะ สิ่งไหนที่ปรับได้ก็คือปรับ สิ่งไหนที่ปรับไม่ได้นะคะ สามารถแก้ไขกันได้ยังไง รับฟังกันยังไงนั่นเอง พูดคุยกันด้วยเหตุผล พูดคุยกันด้วยความรัก ดูแลกันมีเวลาให้กันนะคะ ต่างคนต่างตัดใจจากกันไม่ได้ ต่างคนต่างเป็นแฮงแมนนะคะ ก้าวก้าวหยุดหยุด ก็มองหาอนาคตแล้วก็หาวิธีที่จะทำให้อนาคตสดใสมากกว่าที่เป็นอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะคะ หากว่าตอนนี้นะคะ คุณกำลังคบกับคนปากแข็งคนหนึ่งที่ไม่ค่อยยอมรับความเป็นจริงแล้วก็บ้างานไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ ไม่ค่อยยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง คุณก็เลยหักดิบนิสัยของเขาบ้าง ประชดเขาบ้าง ออกเที่ยวบ้างนะคะ หรือว่ามีเวลาให้เขาน้อยลงไปสนใจไปโฟกัสอย่างอื่นบ้างนะคะ คนคนนี้คนที่คุณ ทำกับเขานะคะ หรือว่าคนที่คุณไม่มีเวลาให้กับเขาในตอนนี้ คือคนที่อยากเคลียร์ใจกับคุณนั่นเองนะคะ อยากเคลียร์ใจอยากหาทางออกรู้แล้วว่าการที่คนรักไม่มีเวลาให้เขารู้สึกยังไงนะคะ เขาก็เลยอยากเคลียร์ใจแล้วก็อยากหาทางออก อยากปรับ นิสัย อยากปรับความคิดของตัวเองเพื่อให้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ สามารถมองไปหาอนาคตที่มีร่วมกันได้หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ติดอยู่กับทางตันในความไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะ